มื้อนี้แม่น้องภูมิจะผัดเห็ดหอมให้ลูกชายจ้ะ เห็ดหอมสดแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมนี่แม่น้องภูมิจะแยกจ้ะ เป็นหัวกับใบ เดี๋ยวเฮามาเจียวกระเทียมกันก่อนพี่น้อง กระเทียมสับจ้ะ แม่น้องภูมิสับไว้เนาะจ้ะ อันนี้แม่น้องภูมิก็จะผัดกระเทียมให้หอม ผัดกระเทียมให้หอมเลย อันนี้แม่น้องภูมิจะบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ ก็จะใส่เป็นแก๊สปิกนิกประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเรารอกระเทียมเหลือง กระเทียมเหลืองเสร็จแล้วแม่น้องภูมิก็จะเอาหมูสับลงไปเลย หมูสับนี่แม่น้องภูมิก็หมักไว้เป็นบางส่วนแล้วเนาะจ้ะ ก็หมักไว้นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะ พอกระเทียมเหลืองแล้วเราจะเอาหมูสับลงไปเลยจ้ะ หอมบ่พี่น้อง ได้กลิ่นหอมหรือยัง หอมหอม ตอนนี้กระเทียมแม่น้องภูมิ เอาหมูสับลงไปเลยจ้า เอาหมูสับลงไปแล้วก็ผัดเลยพี่น้อง ผัดให้หอมเลยจ้ะ ตัวนี้หมูสับนี่แม่น้องภูมิปรุงไว้แล้วเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ จะบ่ต้องปรุงอีหยังอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผัดหมูให้สุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ หอมหอม เอาแบบว่าให้หมูสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ บ่ต้องให้สุกหมดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดเห็ดอีกเนาะ แม่น้องภูมิจะเอาเห็ดหอมสด แล้วก็หัวหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปเลยจ้ะ ต้น ต้นมันแหละพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นช่วงหัวของมันนะจ๊ะ อันนี้ต้นก็จะเหลือไว้ก่อน ผัดเห็ดหอมกับหมูสับก่อนจ้ะ แม่น้องภูมิจะใส่น้ำไปนิดนึง หมูสับนี่เราก็ปรุงไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็จะผัดไปสักพักหนึ่งก่อนจ้ะ ให้เห็ดหอม ให้เห็ดหอมมันแบบว่า ให้มันสลดจักหน้อยนึง แล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะ ต้นหอมส่วนหัวมันน่ะ ให้มันสุกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง แม่น้องภูมิเฮ็ดน้ำปรุงไว้ น้ำปรุง แม่น้องภูมิจะใส่แป้ง จะใส่แป้งมันพร้อมพี่น้อง ใส่แป้งข้าวโพดนะจ๊ะ ใส่แป้งข้าวโพด ไผบ่มีแป้งข้าวโพดก็ใส่แป้งมันได้นะจ๊ะ ใส่แป้งข้าวโพด ใส่รสดี ใส่น้ำตาล แล้วก็ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวเนาะพี่น้องเนาะ ไผมีฝาเขียวก็ใส่ได้จ้ะ เพราะว่าที่แม่น้องภูมิเฮ็ดน้ำไว้นี่ก็คือ มันจะได้มาเพิ่มความหนืดความหอมเนาะจ้ะ ความหนืดของน้ำจะได้เกาะกับผัก เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะเอาต้นหอมใส่ลงไปเลย ต้นหอมใส่ลงไปเลย อันนี้จะเห็นว่าแม่น้องภูมิยังบ่ได้ปรุงอหย่างเลยแม่นบ่จ้ะ เพราะว่าในน้ำปรุงเฮาอ่ะ มันปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะรอสักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะใส่น้ำปรุงเลย น้ำปรุงที่เราทำไว้พี่น้อง น้ำปรุงนี่จะเฮ็ดให้หนืดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยจ้ะ แล้วเราก็จะผัดไปสักพักนึงเนาะจ้ะ ให้น้ำกับผักกับหมูสับเข้ากันเลยจ้ะ เหมือนกับแบบประมาณว่ารอให้แป้ง รอให้แป้งข้าวโพดสุกเนาะจ้ะ อันนี้ตอนนี้ขั้นตอนนี้เราสามารถเร่งแก๊สได้เลยเด้อจ้ะ แต่ว่าแม่น้องภูมิแก๊สแม่น้องภูมิเปิดแห้งอยู่แล้ว เรารอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งจ้ะ เพราะว่าในน้ำนี้มีแป้งข้าวโพดอยู่เนาะจ้ะ ก็สามารถชิมได้เลยพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสชาติได้ตามที่เราต้องการเนาะจ้ะ อันนี้น้ำปรุงแม่น้องภูมิน่ะ ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว เราบ่ต้องชิมก็ได้ เดี๋ยวรอให้แป้งหนืดเนาะจ้ะ แป้งหนืดแล้วเราก็จะเสร็จเลย รอให้แป้งหนืด เร่งไฟขึ้นก็ได้จ้ะ รอให้เดือดอีกแป๊บนึงก็ใส่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้น้ำเราก็จะหนืดแล้วพี่น้อง หนืดจักน้อยหนึ่งเห็นบ่จ้ะ ความหนืด มันจะแบบว่าจะไม่จ้องแหลงอ่ะ อันนี้น้ำเฮาหนืดแล้วเฮาก็จะพอแล้วจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ก็จะประมาณนี้ แม่น้องภูมิผัดให้ลูกชาย น้ำก็จะมีความหนืดเนาะจ้าพี่น้องเห็นปะ ขอบคุณจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้า